โฆษกรทสช.อัดพรรคก้าวไกลทำการเมืองถอยหลังลงคลองขับหมออ๋องพ้นพรรคเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาและหวังเป็นผู้นำฝ่ายค้านขัดกับสิ่งที่เคยประกาศจะทำการเมืองใหม่แต่พฤติกรรมสวนทางทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธานักการเมือง เมื่อวันที่ 29 กันยายน นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรีโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพรรคก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สส.พิษณุโลก และรองประธานสภาคนที่หนึ่งว่ารู้สึกตกใจที่พรรคก้าวไกลใช้วิธีเช่นนี้ถือว่าขัดกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลเคยประกาศมาตลอดว่าจะทำการเมืองแบบตรงไปตรงมาแม้เรื่องนี้กฎหมายจะเปิดช่องให้ทำแต่ตนมองว่าขัดกับจริยธรรมและคุณธรรมในทางการเมืองไม่ใช่การเมืองใหม่แต่ทำให้การเมืองถอยหลังลงคลองทำเพื่อต้องการรักษาตำแหน่งและผลประโยชน์ทางการเมืองมากกว่า รักษาความถูกต้องถือว่าขาดคุณธรรมและจริยธรรมทางการเมืองหรือไม่เพราะมีผลกระทบต่อการเมืองในภาพรวมเกิดผลกระทบกับความเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อสถาบันทางการเมือง และมีผลต่อตัวนักการเมืองที่ประชาชนจะมองด้วย นายอัครเดชกล่าวว่าข้ออ้างที่นายประดิพัทธ์บอกว่า ต้องการอยู่ในตำแหน่งรองประธานสภาเพื่อจะเข้ามาทำให้สภาขาวสะอาดโปร่งใส จึงต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ตนมองว่าเป็นข้ออ้างที่พูดเอาดีใส่ ตัวแต่ด้อยค่าสภาเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในการรักษาตำแหน่งไว้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำจึงขอถามนายประดิพัทธ์ว่าถ้าตัวเองยังเคลียร์การดำรงตำแหน่งของตนให้ชอบธรรมโปร่งใสตรงไปตรงมาไม่ได้แล้วจะอาสามาทำให้สภาโปร่งใสขาวสะอาดได้อย่างไร การด้อยค่าสภาเพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งเป็นสิ่งที่นักการเมืองรุ่นใหม่ไม่ควรทำโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเคยประกาศตลอดว่าจะทำการเมืองใหม่ แต่สุดท้ายกลับทำให้การเมืองถอยหลังย้อนยุคกลับไปเมื่อ 20-30 ปีที่ผ่านมามองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่าเป็นการใช้ช่องว่างทางกฎหมายเพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งต่อไปผมอยากถามว่าความสง่างามอยู่ตรงไหนจะให้สสให้ความเคารพนับถือได้อย่างไรในเมื่อตัวของรองประธานสภายังถูกพรรคการเมืองที่สังกัดขับออกแล้วมาอยู่พรรคการเมืองใหม่ความชอบธรรมอยู่ตรงไหน นายอัครเดช กล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าการทำงานในสภาจะมีปัญหาหรือไม่เพราะไม่เคยมีฝ่ายค้านมาเป็นรองประธานสภานายอัครเดชกล่าวว่าที่ผ่านมาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะลาออกจากตำแหน่งเมื่อมีการเปลี่ยนเข้าว่าทางการเมืองถือเป็นมารยาททางการเมืองเพิ่งจะมีครั้งนี้ครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยที่พรรคการเมืองขับรองประธานสภาออกจากพรรคเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาไว้ให้กับคนของพันคอเพราะพรรคที่ขับออกต้องการเป็นผู้นำฝ่ายค้านตนจึงถือว่าพรรคก้าวไกลได้ทำขัดแย้งกับสิ่งที่ประกาศมาตลอดว่าจะทำการเมืองใหม่แต่กลับทำการเมือง อึงถอยหลังและแย่ลงกว่าเดิมอย่างไรก็ตามหลังจากนี้พรรคก้าวไกลคงขาดความชอบธรรม ที่จะพูดว่าจะทำการเมืองอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา